แล้วก็ตามความสะดวกเลยญาติโยมก็
ผู้ใดเป็นต้นเสียง ผู้ใดเป็นต้นเสียง
ฟังสรพัญญะหลังจากฟังสรพัญญะ
เอาทางใดคุณแม่
ค่อยฟังสังโมทนียกถา
เอาทางนี้บ่
จากหลวงปู่พระคุณสุนทรสุตานุกูล ในนามตัวแทนพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อขอเจริญพรคณะสรพัญญะ
ค่ะ ก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ แล้วก็ขออนุญาตทั้งด้านผู้นำตำบลสังทอน้อย แล้วก็พ่อแม่พี่น้องของสังทอน้อยทุกท่านนะคะ
ม่วนม่วนบ่ม่วน
อ่ามื้อนี้ก็ ขออนุญาตเด้อค่ะ
ม่วนบ่ม่วนก็อดฟัง
สิได้สารพันให้ฟังจากสองกรนะคะกรแรกสิเป็นศีลห้ากรที่สองสิเป็นบุญคุณพ่อแม่นะคะ ม่วนบ่ม่วนก็อดสาฟังเด้อเจ้าค่ะพระคุณเจ้า <laughs> อ่ะแล้วก็
กราบก่อน
ค่ะ
กราบก่อน
กราบ เอาไหว้แม่สวยมานั่งนี่คือบ่มานั่งทั้งที่ แม่สวยคือบ่ขึ้นมาทั้งที่อยู่ไหนเห็นแม่นางขึ้นมานี่บ่เอา โอ้ยบอกยากเด้ ขึ้นมา วันนี้มีเรื่องราว จะขอกล่าวเป็นคำสอน ขาดศีลจะเดือดร้อน พึงสังวรกันให้ดี ศีลห้าอย่าเลือนหาย หญิงและชายนั้นควรมี ชีวิตจะสุขี ถ้าเรามีศีลทุกวัน ข้อหนึ่งพึงระวัง อย่าทำผิดขีดเบียดเบียน สัตว์โลกควรเป็นเพื่อนจึงขอเตือนอย่าฆ่าฟัน เวรกรรม จะนำมา ในไม่ช้าจะตามทัน ปานา อย่าฆ่ากัน จะสุขสันต์ทุกวันคืน ข้อสองตรองให้ดี อยากมั่งมีต้องทำงาน ห้ามลักของชาวบ้านถูกประ จารจะข่มขืน อทินนาอย่าทำผิด คิดขโมยของผู้อื่น รู้แล้วอย่าฝ่าฝืน แสนกล้ำกลืนถูกจำจอง ข้อสามอย่าตามใจ จิตอย่าไว้ ไฟตัณหา สามีภรรยา ห้ามโลภา ผิดคู่ครอง กาเม สุมิจฉา ให้รักษาอย่ามัวมอง ละเมิดผิดคันลอง ปวดสมองเกิดวุ่นวาย ข้อสี่มีสัจจะ เจรจาอย่าลวงใคร ควรคิดให้ยาวไกล ผิดพลาดไป ภัยมากมาย มุสา อย่าโกหก ตกนรกบ่วงอบาย พูดปดควรละอาย เราทั้งหลายอย่าได้ทำ ข้อห้า อย่าได้คิดไปเป็นมิตรกับสุรา เมาไม้หมดคุณค่า จะนำพาไปก่อกรรม สุราเมรยะ ท่านให้ละสิ่งมึนเมา เสพแล้วจะโง่เขลา ชีวิตเศร้าไปจนตาย ร้องมาคงเข้าใจ ในเนื้อหาศีลห้านี้ ทำได้จะสุขี หมดราคีทางใจกาย คงพอเพียงเท่านี้ ขอยุติการบรรยาย กราบลาท่านทั้งหลาย สุขสบายทุกคนเทิน กราบลาท่านทั้งหลาย สุขสบายทุกคนเทิน เกิดมาแก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดนอเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่ เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้นมียศศักดิ์ดีนา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ลูกหลายามจน ก่อนตายมาหลายชีวิน ปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่แหละนาบุพการีชน ในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าปลาบปลื้มลืมตน ทางเศรษฐีหรือผู้ดีมีจน น้อมกมลปลนนิบาตพัดวี กตัญญูกตเวที อันเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน ปราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยล ให้เป็นคนล้ำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเฒ่าแก่ ทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพโอภิวันยนายพร้อมพนอใจให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงการไว้ชน เร่งสร้างกุศลฝากผลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนดังยานกลไกล ไหลเลื่อนไปหนุนเนืองเมืองสวรรค์ เทวาอารักษ์เบื้องบน โมทนากุศลในผลบุญให้ทาน เปล่งวาจาสาธุสาธุการแล้วลงขานเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู ใดได้ก่อกู้กรรม ทำความเจ็บช้ำให้พ่อแม่แห่งตน ปลิดชีวีบุพการีชน โทษทุกทนถึงก้นอเวจี กตัญญูกตเวทิตัง จึงเพียรสอนย้ำเน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่เคยเกื้อกูล แม้นสำนึกบุญแทนพระคุณท่านเทิน ใส่ละคุณแม่ ใส่ละ
เอาล้าเนี่ย
ใส่เอาลาอยู่บ่
เอาล้า
เอาเอากราบลาอีกอันหนึ่งบ่เอา เอาอีกหนึ่งเนาะ พี่น้องเราสายบุญ ที่มาประชุมในวันนี้ รวมพิธีสั่งสมบุญ เพื่อบำเพ็ญบารมี สวดมนต์ภาวนา เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ทุกคนมาวันนี้ จงโชคดีทุกทุกคน สุขภาพพลานามัย ทางกายใจ ให้สุขี ด้วยผลแห่งความดี ชีวิตนี้จงเจริญ กราบลาทั้งพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พวกเราพร้อมกันกราบลา สิบนิ้วน้อมวันทา กราบงามงามลงสามที หันทาทานิมายังพันเตอาปุชฌมา พาหุกิจจามายัง พาหุการณิยา พาหุกิจจามายัง พาหุการณิยา จ้าคุณแม่ บ่ม่วนก็อดสาฟังเอาน้องๆใหม่เนาะ
เอาเชิญเด้อค่ะ ต่อไปเป็นสารพันวัดบ้านเก่าบ่อเด้อค่ะ ลูกๆไปไสน้อลูกๆมาหาแม่ได้เด้อลูกเด้อ
เก็บคนละสองพันเด้อตั้งกล้องใหม่เด้อ
แม่อยู่กลางซะ